สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Honda Civic Fd นะครับ ศูนย์หก ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนกรอบไฟหน้านะครับ อัปเกรดชุดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมนะครับ ไฟก่อนประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำแสงคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่มืดนะครับ เปิดไฟครับ cut off สังเกตนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี bi laser นะครับ cut off ชัดมาก ขอขอ cut off ตรงนี้หน่อยครับ เอาส่องลงพื้นหน่อย โอเค cut off ชัดแปะเลยนะครับ ตัวนี้ ลองส่องไปกว้างนะครับ ส่องไปไกลเลย อ่า ซ้ายขวาแบนไปเลยครับ เห็นไหมครับ สว่างมาก ลองเปิดตามลงหน่อย เปิด เปิดไปสูงหน่อยครับ โอเคครับ ลองดูไฟสูงนี่นะครับ สว่างมาก โอเค เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะ ให้ดูอีกทีครับ คันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนกรอบไฟหน้านะครับ Civic Fd นะครับ แล้วก็ติดตั้งชุด Bi แอล อี ดี Projector Lens นะครับ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ มีระบบ recheck ก่อนการทำงานนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะครับ คันนี้มีวงแหวนด้วยนะครับ เป็นวงแหวน แอล อี ดี ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลนะครับ กรอบไฟหน้าเราใช้รุ่น จี ที ไอ นะครับ ลำแสงนะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ จะไม่มี bollard แล้วนะครับ ไม่ใช่ xenon แล้วนะครับ ลำแสงก็จะคมชัดนะครับ ค่าอุณหภูมิแสง หกพัน เค นะครับ ค่าความสว่างข้างละ สี่พัน ลูมินนะครับ ไฟสูงสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูมินนะครับ ไฟต่ำอยู่ที่ สามพัน นะครับ ตัวนี้ก็วัตต์อยู่ที่ ห้าสิบแปด วัตต์นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ที่สว่างสุดณตอนนี้แล้วด้วยนะครับ มีระบบไฟสูงต่ำในตัวนะครับ bi-beam นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจะอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำรถของท่านมาอัปเกรดกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เลนส์ที่เป็นรุ่น xenon ก็ยังคงมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ราคามีให้เลือกหลายราคาหลายเกรดนะครับ ยังไงลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์แล้วก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ที่หน้าเพจ Facebook หรือที่หน้าช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ